ฟังเสียงฟังเสียง อู้จะเสีย ตำซั่วขนมจีน หมูกรอบปะติ <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ มีคนถามนะจ๊ะว่าย้ายไปอยู่คนเดียวจะอยู่ได้หรือเปล่า สิมาห้ามเขาก็บ่ได้อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่นะจ๊ะสำหรับน้ำ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาอัน ตำซั่วเด้อจ้ะน้ำบ่มีบักหุ่งก็เลยต้องใส่แครอทเด้อจ้ะ ตำแครอทนี่น้ำกินประจำเด้อจ้ะถ้าบ่มีบักหุ่งใส่ได้ ถ้าใครบ่มีบักหุ่งนะ เนาะเอามาดัดแปลง ปลาแดกก็เบิด <laughs> บ่เป็นหยังแม่ครัวประยุกต์เอาเนาะจ้ะอันมี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าทำส้มตำหมูกรอบ น้ำมีหมูหมูอยู่หน่อยหนึ่งน้ำก็ลองเฮ็ดแล้วแต่ว่าเป็นเมนูที่บ่เคยเฮ็ดในชีวิตเลยเนาะแต่ว่าน้ำเฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้ะหมูกรอบ บ่เคยเฮ็ดเนาะบ่เคยเฮ็ดในชีวิตเป็นเมนูที่น้ำค่อนข้างสิย้านเด้อจ้ะค่อนข้างจะกลัวกากหมูน่ะกินบ่โดนๆสิกินเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะแต่ว่าบ่เป็นหยังนี่ออกมาแบบนี้เนาะ วันนี้ตำซั่วหมูกรอบนะจ๊ะแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้า โอเคเราก็มาตำส้มตำกันเลย น้ำก็สิตำในแบบของน้ำเลยเลยจ้ะตำแครอทเนาะ เส้นขนมจีนแบบแห้งเลยจ้ะน้ำซื้ออัน ซื้อมาต้มเอา เบิดแล้วล่ะของก็สิได้ไปสั่งหรือว่าไปช้อปปิ้งของไทยเบิดแล้วปลาแดกก็เบิด โอเค ตำส้มตำตามสไตล์ใส่น้ำตาลนิดหน่อย มื้อนี้กินปลาแดกแบบนี้ไปก่อนบ่เป็นหยังดอกนานๆกินที ปลาแดกตอนเลยจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ปลาแดกตอนปลาแดกต้มต้มในขวดน้ำมันเบิด ผงชูรสปิดตาไว้ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็ซั่วเลยจ้า อย่ากระเด็นใส่เด้อ อันนี้เป็นเส้นที่น้ำต้มไว้แล้วเด้อจ้ะขออนุญาตใช้มือเนาะน้ำล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เป็นเส้นแห้งเนาะเอามาต้ม ใส่ไปเลยเยอะ แล้วก็ซั่วเลยฟังเสียงฟังเสียง อู้จะเสีย ตำซั่วขนมจีน หมูกรอบปะติอู้ น้ำลายแตก ไม่ค่ะน้ำลายแตก มีตอนพร้อมได้มัน เอามาซิมซิมเบิ่ง
Hmm. Mm.
ใช่บ่
I actually like it.
What nice อืมโอเคจังซั่นก็แซ่บก็แซ่บ <laughs> ปลาแดกอันนี้โอ้เยอะมาก เยอะมากแม่ ตามด้วยหมูกรอบของเรานะคะท่านผู้ชมฟังเสียง หมูกรอบของเรานะคะ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค อู้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เอาสวัสดีแล้ว สวัสดีอีก มาได้อจ้ามากินตำซั่วหมูกรอบเด้อจ้ะหมูกรอบครั้งแรกในชีวิต ส่วนมากน้ำสิไปซื้อเขากินหรือว่าจะไปซื้อกากหมูมากินเนาะแต่เป็นเมนูที่น้ำค่อนข้างสิย้านเด้อจ้ะเพราะว่าสามชั้นแล้วก็ไขมันเนาะแต่แต่บ่เป็นหยังนานๆกินทีเนาะก็สิมาซิมแอนโทนีลองซิมเบิ่ง
อืม อ๋อ อืม
Crunchy อืมหมูกรอบหมูกรอบทำให้ดูแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ขอมา อืมอืมอร่อยมาก
แซ่บเวอร์
อืมแซ่บเวอร์แล้วมาแล้วจ้าแซ่บๆนำกันน้ำกินซ้อนเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำกินมือบ่เป็นคือกับบ่เป็นคืออั่นน้ำกินซ้อนเพราะว่าน้ำกินมือบ่เป็นคือเพิ่นเลยจ้ะน้ำเห็นเพิ่นกินในคลิปเนาะที่เพิ่นกินนั่นตำซั่วตำหยังซี้นะแล้วก็ใช้มือกินนะน้ำลองเฮ็ดแล้วน้ำว่าน้ำว่ากินบ่เป็นแล้วมันกินบ่แซ่บแหมก็สิกินแล้วโอ้ผักอะไรนะ
Rocket.
อันนี้คือผัก rocket จ้ะน้ำมักกินกับป่นกินกับหยังก็แซ่บแต่น้ำมักมันเป็นแบบหินๆแบบผักอิหยังบ้านเราผักกาดหินแหมออกประมาณนั้นเลยแซ่บดีอืม หมูกรอบน้ำอันเอาไปต้ม เอาไปอบ แล้วก็เอามาน้ำมันราดเลยอ่ะน้ำเห็นเขาเฮ็ดล่ะ ครั้งแรกในชีวิตก็ออกมาประมาณนี้เพราะว่าน้ำคิดว่าน้ำอบอบนานเกินไป กินชิ้นนี้เราก็ไปแล่นสักสิบกิโลอืมกรอบไปถึงหน้าปากซอยอะ
You gotta use both. Use both. There we go.
อื้อหือ
<laughs> Everything crunchy today.
กรอบมากแม่ อะไร
Bowl.
อืมแตงถ้าฉันนอนหลับตามเดิม คำใหญ่ๆเลยเนี่ย โอ้
Mm.
What?
A S M R episode.
Mm. Crunchy.
And you make you fry it?
I put in the oven and then fry. อืมกรอบกว่านี้บ่มีหรอกถ้าบ่เฮ็ดคลิปนี่ก็สิบ่ได้กินดอกก็สิไปซื้อเขากินหรือว่าไปกินสองปีครั้งอิหยังประมาณนี้นะ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมบ่ขอให้เฮ็ดให้เบิ่งนะเสียงจะสั่นกันลำโบนอนหลับ
Is that a plane or number?
ทำบ่
Mm.
อืม หมูกรอบยั่วๆจ้า กรอบอีหลี กรอบกว่านี้บ่มีอีกละ อะไร
เผ็ด
อืม กินหมูน่ะ
So.
อีพริก <laughs> อีพริก ผักกาดหินก็คักนี่ล่ะแซ่บๆน่ามาก มาแล้วจ้ามาเด้อมากินนำกันตำซั่วหมูกรอบ แซ่บๆยั่วๆ <laughs> ทั่ว ถ้าถ้าเฮ็ดเป็นแล้วก็คือสิงามกว่านี้เด้อหมูบอกอีกก่อน <laughs> เผ็ดเผ็ด มาเด้อจ้ามาเด้อ พูดนะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำกินนี่ข้าวแลงน้ำก็ บ่กินหรอก บ่กินก็สิว่าตั๋วก็อาจสิกินแบบโยเกิร์ตกินหยังประมาณนี้เด้อ ส่ำนั้นล่ะ
Need a knife for that one.
ขอเนื้อเนื้อแล้วกันนะ อันนี้เนื้อมีเนื้อพร้อม แบบ
Again.
อ่ะ ให้ฉัน
Mm. Every time. It's like he knows you're recording.
อืม ทุกครั้งเลยบ่รู้ว่าเป็นหยัง ถ้าน้ำถ่ายคลิปนะ ถ้าฉันสินอนหลับแล้วก็กรนเสียงดังมาก
Because he snores.
อืม
He snores when he's not, when we're not filming, but not like this.
No. อันมื้อนี้อากาศเริ่มเริ่มอุ่นแล้วเด้อจ้ะอังกฤษแบบว่าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเริ่มอุ่นละอากาศเริ่มดีน้ำเริ่มกลับมาอ่อนวิ่งแล้วเด้อจ้ะน้ำวิ่งห้ากิโลห้ากิโลเมตรเด้อจ้ะแล้วที่นี่เวลาน้ำออกกำลังกายน้ำสิกินอาหารมื้อละเล็กๆเด้อจ้ะแล้วที่นี่ได้สักพักหนึ่งท้องเฮามันก็สิชินเนาะกินอิหยังก็อิ่มแป๊บเดียวอิ่มเร็วมากแต่ว่าก็หิวบ่อยกินให้เบิดเด้อกินเบิดบ่
Hmm. Fish.
E T O
I don't think so. Not on my own, anyway.
อืมแซ่บหลายแฟนน้ำไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะยังบ่เลิกงานมีแต่น้ำกับลูกอยู่บ้านมาเด้อใครอยากกินน่ะหมูกรอบแซ่บๆไปซื้อตำซั่วมากินนำกันเด้อจ้ะ อืม กรอบมากแม่
Which one do you want?
อืม
Mm. Oh, it's, I thought it was meat. It's not, it's all crap. Mm.
อื
Oh.
ม
That's um.
เนี่ยโคตรกรอบ บ่รู้ว่าบ้านเฮามีขายบ่เด้ออันนี้ผักอันนี้ Rocket ภาษาฝรั่งเอิ้น Rocket น่ะมากมากมากินผัก ตะกี้ผู้เฒ่าจ่ม รู้จักแต่กินบ่รู้จักไปเก็บ <laughs> เก็บนำตามรั้วตามหยังซี้เนาะ
Wow. <laughs> What were you doing this morning, poking it?
อืม เอาบ่
<laughs> Take it outside.
อ่ะ
I think people footstep. One more.
ฮะ
One more.
อันน้ำสิเว้าให้ฟังเรื่องวัยรุ่นเนาะจ้ะที่เขา อั่น อยู่กับพ่อกับแม่ที่แบบว่าบ่ได้ย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของเขาหรือว่าบ้านของเขาเองซี้นะ เขาก็สิให้เงินพ่อแม่เป็นอาทิตย์อะจ้ะ แบบว่าแล้วแต่บ้าน บ้านใดก็แล้วแต่บางบ้านก็เจ็ดสิบปอนด์แปดสิบปอนด์ต่ออาทิตย์แล้วแต่พ่อแม่เขาว่าเนาะ หรือว่าแล้วแต่แรงกำลังของลูกจั่งซี้นะ เพราะว่าบางบ้านก็แบบว่า เก็บเอาอยู่เงินอาทิตย์เงินเดือนเงินเช่าน่ะ แต่ว่า อั่น เวลาเขาซื้อบ้านซื้อหยังจั่งซี้เราก็เอาให้เขาจั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ เอาให้เขาไปแบบว่าไปซื้อไปซื้อของเข้าบ้านอิหยังซี้เนาะ ก็นั่นล่ะ ส่วนมากจะจ่ายเด้อจ้ะ ส่วนมากจะจ่ายทุกอาทิตย์ให้พ่อแม่เด้อจ้ะ เป็นค่ากับข้าวแหน่ ค่าไฟจั่งซี้เนาะ ก็ให้เขามี อั่น มันเป็นการเฮ็ดให้เขามีความรับผิดชอบเนาะจ้ะ รู้จักรับผิดชอบในตัวเองเนาะ บ่ได้ว่าต้องพึ่งพ่อแม่ตลอดเวลาจั่งซี้นะ อั่น นั่นล่ะจ้ะ แต่ส่วนน้อยน้อยน้อยมากที่แบบบ่ได้จ่ายเนาะจ้ะพี่น้อง น่ะมันมีคนถามเนาะจ้ะว่าย้ายไปอยู่คนเดียวจะอยู่ได้หรือเปล่า ตอนแรกก็ต้องอยู่กับหมู่ก่อนอิหยังก่อนเด้อจ้ะ แบบว่าแชร์เงินค่าเช่าอิหยังซี้นะ ถ้าออกไปอยู่คนเดียวเลยก็คือสิอยู่บ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่าถึงสิอยู่บ้านน้อยน้อยหรือว่าบ้านอพาร์ตเมนต์จั่งซี้ก็อยู่คนเดียวบ่ได้เนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลาย ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่ากับข้าว ค่าบิลต่างต่างนานาเนาะจ้ะ อยู่บ่ได้อยู่แล้วล่ะ อยู่คนเดียวก็ต้องอยู่กับเพื่อนก่อนหรือว่าอยู่กับ อั่น มีคนมาช่วยแชร์ห้องว่าเถาะ จั่งสิสามารถอยู่ได้ เพราะว่าเงินเดือนบ่สามารถ เงินเดือนแบบต้นต้นเนี่ยบ่สามารถสิอยู่คนเดียวได้แน่นอนจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ อยู่กับแม่ก็ดีแล้วจ่ายนิดนิดหน่อยหน่อยสำบายปานหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าวัยรุ่นเนาะ เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวส่วนหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ เขาก็อยากไปใช้ชีวิตเนาะ สิมาห้ามเขาก็บ่ได้ อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่เนาะจ้ะ สำหรับน้ำ น้ำ น้ำบ่ น้ำบ่มาอยู่แล้วแหละ นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าพ่อแม่ฝรั่งอีหลีบางคนนี่เขาสิบังคับเลยเดะ เธออายุเท่านั้นเท่านี้ เธอต้องออก เธอต้องจั่งซั้นจั่งซี้เลยจ้ะเขาก็คุยกันบ่แม่นสั่งนะจ๊ะเป็นการคุยกันเนาะจะได้มีอั่นความรับผิดชอบในตัวของตัวเองนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ก็มาเว้าให้ฟัง อั่นบ่ได้เปรียบเทียบนำบ่ได้เปรียบเทียบก็คือเว้าให้ฟังว่าทางนี้เขาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง โอเค กินบ่เบิดเก็บไว้ตำซั่ว แต่ว่าบอกตรงๆว่าน้ำต้องออกไป ออกไปแล่น I have to go for run.
Oh, <laughs> what now?
No, in a bit
Oh, right. <laughs> I was just saying.
later. Yeah, because I feel very guilty.
Oh, oh. Oh, <laughs> whoa.
More is a pig belly. Oh my god.
Oh, right, yeah.
Also fry as well.
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพอ
ให้ผมด้วยนะครับ
ผม ให้ผมด้วยนะครับโชคดีสุขสุขม
Yeah.
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้